อ่ะมายังไงก็มาแล้วหมึกไข่ด้วยนะไข่ ไข่ ไข่ด้วย
โอเค
ไข่หรือว่าลมวะเนี่ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้ก็ พานานะมาเที่ยว สะพานปลาอีกแล้วครับ เป้าหมายยังคงเป็นการ ตกหมึก เฮ้ย หมึกกล้วยอ่ะ
ลืม เอาไอ้นี่มาแผ่นเดียว
อ้าว <laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแถมหน้า
เปลี่ยนแผนกันวันนี้ <laughs> จากที่ว่าจะตกบนสะพานก็ มาลงเรือเอา น่าจะได้ลุ้น หมึกกล้วย ก็เดี๋ยว ไปลองดูกันครับว่า <laughs> ผลประกอบการจะเป็นยังไง
ยาวอย่างที่อะไรเลย โอเค
หมึกกล้วยนี่ก็ต้อง รอมืด รอเปิดไฟ
อ๋อมันก็กินแล้ว เหมือนชุดโน้นอ่ะ ทิ้งไปเถอะ เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อซัดบัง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 เอาไฟก่อน
ติดละ ดับละติดละ
โอเค โอเค
เริ่ม
โอ้ย
มองเห็นไหม
นั่นหรอก
นี่ง้างไปแล้วนะ
เดี๋ยวก็รู้ ว่าต้องวิ่งไปทางไหน
โอ้ยเนี่ยไฟรอบเลย
นี่เราเห็นหน้าแล้ว เอาแล้วมาแล้ว
ในที่สุดก็มา
มาตัวเดียวเลย
กินโยด้วยไม่กินกุ้ง
กระชากเอาเมื่อกี้อ่ะ ผมกระชากดึง อ่ะมายังไงก็มาแล้วหมึกไข่ด้วยนะไข่ ไข่ ไข่ด้วย
โอเค
ไข่หรือว่าลมวะเนี่ย
มาเป็นชุดดิอย่ามาตัวเดียว ทงเหว เอ้ย
นี่ป่ะ
ตับเต่า
ตัวมันสั้น เป็นก้อนเลยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อันนี้ใหญ่หรือเล็กวะ ไม่ใช ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ยตรงนี้
เฮ้ยนั่นขึ้นมานั่นขึ้นมานั่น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 เห็นไหม
เห็
ล่อล่อล่อตัวล่อ
น
เอามาช่วยเพื่อนมึงเร็ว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  นั่นมีตัวแล้วพี่บอย ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึง นั่นนะครับไปหาแล้วไปหาแล้ว นี่ ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ยตัวสวย ตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ นี่ โอ้โห
เอ้ย กุ้งไม่สวยยังไงวะ หายไปแล้ว
อยู่ข้างล่างหลายตัว รู้แล้วหมึกอยู่ข้างล่าง
ดูอะไรระแวงเลย
เยอะ ยิงคันนี้ โอ้พี่บอยกินแล้วโอ้ย โอ้เมื่อกี้มันดึงคันนี้
หมึกเนี่ย
หมึก เอ้ยหมึกไข่หมึกไข่เอ้ย เจี๊ยบ เกือบแล้ว เกือบได้ตามเป้าแล้ว แต่ไม่รู้กี่ทุ่ม นั่น เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจัดแล้ว ไม่ใช่ฝูงนี้ตัวเล็กเนี่ย น่าจะมาใหม่
ครับโยอย่างเดียวเลย
เราพลาดแล้วโยหมด เอากุ้งมาเยอะ
<laughs>
นั่นของแท้ของแท้ของแท้
มาแล้ว
ของแท้ ของแท้
ยกกระสายค้างมันนี่เอง
ค้างเลยนะ
<laughs> เฮ้ยมีไม่ใช่
ปล่อยมันเลยช่างหัวมันขึ้นมาเลย
โอ้ชิบหาย
โอ้ยตัวสวยโอ้โหกินแล้วครับ
<laughs>
กินแล้วครับ อ่ะเริ่มสนุก เริ่มสนุกโอ้โห
โอ้ย
สวยทั้งนั้นเลย ไอ้สามคันนั้นมันทำอะไรวะ เอามาทำไมวะเอามากี่กะด้วยเนี่ย เอาเลยไอ้ฝูงนี้ฝูงนี้ฝูงนี้ทำงาน
สวยด้วย
โยนไปค้างเลยนะ
โยกขึ้นมาเงี้ยอ้าวไม่จมวะ <laughs> มาแล้ว
บอกกำลังโม้นี่ไม่ได้นะผมว่าไม่เอาหมึก
<laughs>
ผมมานั่งโม้กันแล้วไม่เอาหมึกแล้วกิน
อะไรวะ
หมึก
ไม่
เพื่อนต่างกันมาแม่ อุ้ยแล้วนะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย เอาเร็วเอาเร็วจับปลาแล้วเด็กปลาไปแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมา เยอะเว้ยโอ้ตา เดี๋ยวของกูอยู่ข้างล่างไม่แดกขึ้นมาหมดแล้ว
จริง
อุ้ย
นี่จินเมื่อกี้ที่ก็ปล่อยวางไว้นะ เหลือบไปเห็นปลายคันพอดีตึ๊บตึ๊บ แหม ว่ายผ่านหน้าไม่เกรงใจกันเลย
ไปนั่นไปทำอะไรนะนะ แล้วแม่นมีไฟเขียวเลยอะ ไม่แม่นมีแต่ล็อก
ใช่เหรอวะเออ
ก้าวอะ มันเงียบ มันเงียบขนาดนี้
น้ำมันนิ่งได้มั้ย
<laughs> ไหนไหนตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหน
ถึงกับบินเลย
ตัวอยู่ไหน
สำหรับในคลิปนี้นี่มาตกเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาช่วงนั้นก็คลื่นลมยังไม่แรงครับยังสามารถมาตกหมึกชายฝั่งได้อยู่ครับทั้งตกบนสะพานปลาแล้วก็มาออกเรือชายฝั่งอย่างนี้ การตกหมึกบนสะพานปลาก็จะเน้นไปที่หมึกหอมครับ ส่วนมาล่องเรืออย่างนี้ก็จะเน้นที่หมึกกล้วย ในช่วงตุลาคมที่บางสะพานนี่พอหาหมึกกล้วยได้อยู่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีน้าๆมาล่องเรือ หาหมึกกล้วยกันเยอะเลย แต่พอเข้าช่วงพฤศจิกายนก็คลื่นลมเริ่มแรงขึ้นแล้วครับ ก็จะเน้นไปที่การตกชักงง ปลากุเลาปลาข้างทองปลาสิกุลครับ ก็จะยืนตกกันบนสะพาน เอาไว้มีโอกาสครับจะพานาไปลองดู สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับเงียบมายาวแล้ว <laughs> เกือบชั่วโมงนะครับที่นั่งได้แต่นั่งคุยกัน ไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ